ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าภิกษุณีทุลนันธาพูดกับสิกขามานาแล้วว่า แม่คุณ ถ้าเธอจะติดตามฉันตลอดสองปี เมื่อเป็นอย่างนั้น ฉันจะบวชให้เธอ แล้วไม่บวชให้ ทั้งไม่ขวนขวายใช้ให้บวชให้จริงหรือ พวกภิกษุทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีทุลนันธากล่าวกับสิกขามานาแล้วว่า แม่คุณ ถ้าเธอจะติดตามฉันตลอดสองปี เมื่อเป็นอย่างนั้น ฉันจะบวชให้เธอ แล้วไม่บวชให้ ทั้งไม่ขวนขวายใช้ให้บวชให้เล่า ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุณีทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้